สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube สำรองอีกช่องหนึ่งนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคมา เริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับก็เป็นประเด็นที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการมองหาแนวรุกหรือว่าศูนย์หน้ารายใหม่ตามรายงานล่าสุดจาก เดอะไทม์ นะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังสนใจดึงในรายของชิรูนะครับศูนย์หน้าตัวเก่าของเอซีมิลานมาร่วมทีมนะฮะซึ่งนักเตะรายนี้สัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังไม่สามารถตกลงกับทางเอซีมิลานได้นะฮะก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเลือกทางออกแบบใหม่นะครับก็คือเรื่องของการย้ายทีมแล้วก็การย้ายทีมดังกล่าวเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นแมนยูก็ได้ที่กำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องของเม็ดเงินนะครับแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับโครงสร้างทีมต่างๆที่ไม่สามารถอนุมัติงบประมาณในการซื้อแนวรุกรายใหม่ได้ทำให้ก็ต้องมีการประหยัดงบนะฮะทุ่มมากก็ไม่ได้ก็ต้องแบบดึงมาแบบยืมตัวหรือว่าเป็นศูนย์หน้าแบบไม่ต้องใช้งบประมาณแพงสักเท่าไหร่นะครับแล้วภาพรวมเนี่ยก็มันจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลือกแบบระยะสั้นน่ะมันก็เลยลงเอยที่ชูรูนี่แหละที่เดอะไทม์มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับก็เป็นประเด็นข่าวกอสซิปออกมาเบื้องต้นนะครับประมาณนี้นะช่วงนี้แมนยูก็จะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆนักเตะนะฮะเกี่ยวกับแนวรุกส่วนนักเตะหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูก็คือมาคัตตูรามนะครับมีข้อมูลจากกูรูทางด้านฟุตบอลของเยอรมันเนี่ยอย่างโรนันเมอร์ฟี่ครับมีการให้ข้อมูลกันออกมานะว่าโอกาสของมาคัตตูรามเนี่ยเปิดกว้างมากๆเรื่องของการย้ายทีมนะครับต้นสังกัดเนี่ยก็พร้อมปล่อยนะฮะถ้าเกิดได้จำนวนเงินตามที่พวกเขาต้องการก็อาจจะสักประมาณสิบห้าล้านยูโรประมาณนั้นครับนักเตะเองก็พร้อมย้ายทีมนะฮะก็อยู่ที่ทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาหรือเปล่านะครับก็มีทั้งแมนยูนะฮะมีทั้งหลายๆทีมในยุโรปนี่แหละที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับก็รอติดตามกันนะฮะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่โยงไปสโมสรแมนยูเนี่ยก็เป็นนักเตะจากโปรตุเกสนะฮะจากลีกโปรตุเกสอย่างกอนซาโลรามอสแล้วก็อันโตนิโอซิลวานะครับซึ่งอันโตนิโอซิลวาเนี่ยเป็นแนวรับดาวรุ่งของเบนฟิก้านะแล้วก็รามอสเนี่ยเป็นศูนย์หน้าของเบนฟิก้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตามรายงานจากสื่อโปรตุเกสอย่างโอโจโกเนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยกำลังจับตามองนักเตะสองรายของเบนฟิก้าอย่างใกล้ชิดก็คือสองรายที่ บอกชื่อกันไปนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ราคาเม็ดเงินสูงทั้งคู่นะครับในรายของรามอสเนี่ยก็น่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าล้านยูโรได้นะครับแล้วก็ในรายของซิลวาเนี่ยประมาณหกสิบล้านยูโรนะฮะถ้าเกิดแบบแมนยูมีการดำเนินการนะครับก็รวมๆกันแล้วเนี่ยแมนยูจะต้องจ่ายสำหรับสองรายเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรนะครับถือว่าสูงพอสมควรเลยนะฮะสูงมากๆเลยแหละนะแต่เมื่อดูจากอายุการใช้งานเนี่ยก็ซื้อมาแล้วเนี่ยใช้ได้อีกแบบยาวๆเลยนะฮะเพราะว่ารามอสก็ยี่สิบเอ็ดปีภาพรวมประมาณนี้นะฮะส่วนกระแสข่าวของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมีรายงานจาก Sky Sports ครับมีการระบุออกมานะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมีการลดความสนใจในการคว้าตัวเปโดร ปอโรแบ็คขวาชาวสเปนของลิสบอนแล้วนะครับปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันสูงเกินไปสเปอร์เนี่ยต้องจ่ายประมาณสี่สิบห้าล้านยูโรได้นะฮะทำให้เรื่องดังกล่าวเนี่ยทางสเปอร์เนี่ยก็มาคิดทบทวนแล้วก็มองว่าน่าจะไม่คุ้มเสียนะครับแล้วก็มาคิดดูอีกทีก็ลดให้ความสนใจจะดีกว่าในช่วงนี้นะฮะก็เป็นกระแสข่าวกันออกมานะครับจริงๆเนี่ยว่ากันว่ามีการเจรจากันไปไกลละแล้วก็สเปอร์ให้ความสนใจแน่นอนนะครับสุดท้ายก็ติดเรื่องของเม็ดเงินส่วนเรื่องของชูเอาฟิลิกครับก็มีรายงานออกมาจากดิแอตแลนติกนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าทางโทมัสปาเตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะได้มีการติดต่อกับอดีตเพื่อนร่วมทีมแอตมาดริดอย่างชูเอาฟิลิกนะครับเพื่อทำการพยายามโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลให้ได้นะครับหลังจากที่ชูเอาฟิลิกเนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูนะครับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลอย่างฮะซึ่งเรื่องของการโน้มน้าวเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมาติดเรื่องของเม็ดเงินนี่แหละในการยืมนะอาร์เซนอลต้องมาคุยเรื่องนี้กับทางแอตมาดริดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายในการยืมเนี่ยจะราคาเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับดูจากสถานการณ์ณตอนเนี้ยก็เป็นเรื่องยากอยู่นะฮะเพราะว่าค่ายืมมันแพงนะครับรอติดตามกันนะฮะส่วนเรื่องของเชลซีครับทำไปทำมาเนี่ยในรายของมูดริกเนี่ยเป็นดีลที่ปากันไปปากันมานะครับตอนแรกเนี่ยหลายๆสื่อยกให้อาร์เซนอลเป็นตัวเต็งนะครับแล้วก็อาร์เซนอลก็พร้อมที่จะลุยแบบเต็มที่ในการคว้าตัวแนวรุกรายนี้จากตาโดเน็ตนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยเชลซีพร้อมปาดหน้านะครับแล้วก็ดูเหมือนที่จะให้ความสนใจแบบจริงจังเช่นเดียวกันในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับเรื่องของงบประมาณภาพรวมเนี่ยนะฮะก็อาจจะประมาณสักหกสิบกว่าล้านปอนด์ได้นะครับเม็ดเงินเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้ดีลเนี่ยมันเป็นเรื่องยากไปเลยเพราะว่ามันมีเม็ดเงินค่าตัวที่สูงมากๆนะครับว่ากันว่าเชลซีก็ได้มีการพบกับตัวแทนของฝั่งของทางชัคตาโดเนตหรือว่าฝั่งของทางนักเตะเช่นเดียวกันด้วยนะครับก็ข้อมูลประมาณนี้นะฮะแย่งกันไปแย่งกันมานะครับดูเดือดพอสมควรส่วนเรื่องของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับมี รายงานจากสื่อของฝั่งโปรตุเกสอย่างโอโจโกเนี่ยมีการระบุว่าเอนโซเนี่ยมีการกดดันใส่ต้นสังกัดอย่างเบนฟิก้าแบบต่อเนื่องนะครับโดยมีการยื่นคำขาดนะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ย้ายทีมไปร่วมทีมเชลซีเนี่ยเขาจะไม่ลงเล่นในเกมที่จะถึงนี้นะฮะก็เลยทำให้มันเป็นการสร้างความปั่นป่วนขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นกระแสข่าวเชื่อมโยงแบบต่อเนื่องเนาะระหว่างเอนโซกับทางเชลซีนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสว่าแฟนบอลเนี่ยเริ่มโมโหเกี่ยวกับการกระทำของนักเตะรายนี้นะครับรวมไปถึงข้อมูลจากโรมาโน่ก็มีการระบุนะครับว่าเชลซียังคงพูดคุยเกี่ยวกับดีลเนี้ยแบบต่อเนื่องซึ่งต้องรอไฟเขียวกับทางคอสตานะครับทางรุยคอสตาซึ่งเป็นประธานสโมสรของเบนฟิก้านั่นเองนะครับว่าจะมีการไฟเขียวให้หรือไฟแดงนะครับก็รอติดตามกันนะฮะเรื่องของทางเอนโซรายงานแบบต่อเนื่องเหมือนกันส่วนเรื่องของเวสตันแมคเคนนี่ครับก็มีรายงานจาก Corriere dello Sport นะครับมีการระบุกันออกมาว่าทางเวสตันแมคเคนนี่เนี่ยไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับบอร์นมัธนะฮะถึงแม้ว่าจะความสนใจแบบจริงจังในรายงานออกมาไม่กี่วันก่อนนะครับโดยนักเตะเนี่ยโอเคแหละสนใจที่จะไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าต้องเป็นทีมที่ใหญ่กว่าบอร์นมัธนะฮะซึ่งที่ผ่านมานักเตะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับราคาเม็ดเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านยูโรได้ถ้าเกิดทีมการนะครับก็รายงานเบื้องต้นประมาณนี้ส่วนเรื่องของลีดยูไนเต็ดครับล่าสุดก็มีการประกาศ Official นะครับยืนยันการได้นักเตะรายใหม่อย่างวูเบอร์แนวรับชาวออสเตรียนะฮะมาเป็นนักเตะรายแรกในช่วงตลาดช่วงมกราคมนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะฮะก็มีการคอนเฟิร์มตามนี้เรียบร้อยนะครับเซ็นสี่ปีครึ่งกับลีดยูไนเต็ดนะฮะไม่มีการเปิดเผยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอ่ะก็ยืนยันตามนี้นะฮะส่วนเรื่องของเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับเกี่ยวกับกรณีของคริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายไปร่วมทีมหากนิวคาสเซิลได้ไปลุย ยู ซี แอล ในช่วงซีซั่นหน้านะครับเรื่องดังกล่าวก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเอ็ดดี้ฮาวยืนยันชัดเจนเองนะครับสยบข่าวลือกันไปส่วนอีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับรายงานจากสปอร์ตครับนิวคาสเซิลเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงินสิบหกล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอลันวาเลล่ากองกลางของโบคาจูเนียร์นะฮะแต่ว่าทางนิวคาสเซิลต้องเจองานยากครับเพราะว่าบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้ด้วยนะครับบาร์ซ่าเนี่ยเขาจริงจังนะในการมองหาตัวแทนในรายของบูสเกตนะครับก็เลยเล็งมาที่นักเตะรายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับส่วนเรื่องของจูดเบลลิงแฮมครับมีรายงานจากอาร์ตครับสื่อของสเปนมีการระบุกันออกมาครับว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเตรียมเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ของดอร์ทมุนด์นะฮะเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับอนาคตนะครับแน่นอนครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในแต่ละตลาดใน อนาคตอันใกล้นี้ไม่ว่าจะเป็นมกราคมถ้าเกิดมีทีมไหนพร้อมจ่ายหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งปลายทางนะตอนนี้นะฮะมีหลายทีมเต็มไปหมดเลยนะครับในยุโรปที่มีข่าวเชื่อมโยงจุดที่น่าสนใจก็คือนักเตะเนี่ยก็เตรียมพบกับเจ้าหน้าที่ของทางสโมสรละเพื่อเคลียร์หรือว่าคุยเกี่ยวกับอนาคตให้มันชัดเจนรอติดตามกันเหมือนกันนะฮะแล้วก็ในรายของมูโกโก้ครับแนวรุกรายเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมเหมือนกันนะฮะตามข้อมูลจากโรมาโน่เนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าบาร์ซ่าต้องการดึงตัวมูโกโก้มาแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นะครับเพื่อนำเข้ามาเป็นตัว backup ให้กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับที่อายุมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็สัญญาฉบับใหม่ของทางนักเตะก็ยังไม่คืบหน้าด้วยมันก็เลยทำให้มีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่บาร์ซ่าทีมเดียวดิเพราะว่ามันหลายทีมทั้งในอังกฤษทั้งในยุโรปคือสนใจเยอะมากนะครับที่เป็นบิ๊กทีมนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ